ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีช่วงบ่ายนะครับผม สวัสดีช่วงบ่ายวันศุกร์นะครับสำหรับวันศุกร์ก็จะมา ดัดมะขามเข้ารูปทรงนะครับ ก็เป็นมะขาม เปรี้ยวบ้านเรานะครับ ครับก็ได้เข้าลวด ไปแล้วนะครับ ผมก็เชิญท่านนายกเลยนะครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวมาดูทีมงานนะเอาหลอดทีมงานดัดต้นมะขามต้นนี้นะครับ เดี๋ยวดัดเสร็จแล้วท่านชมนะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับสำหรับท่านที่ติดตาม ชมต้นนี้นะครับจากตัดครั้งแรกเนี่ยก็จะด้วนๆนะกิ่งกิ่งก้านก็จะมีน้อยนะครับก็เป็นการทด หาโครงสร้างนะครับปัจจุบันกิ่งก้านต่างๆก็แตกออกมามากพอสมควรแล้วนะเริ่มที่จะมีรูปร่างเป็นทรงแล้วนะครับ ก็ ได้ทีมงาน ถ่ายต้นตะโกป่าลอยฟ้าให้ดูนะครับ เช้าอหลอดพึ่ง ตัดแล้วก็ตัดใบออกก็พอเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
มันคือเอาขึ้นบ่ได้
รอให้ใบแน่นนะครับ อันนี้เป็นตะโกป่าลอยฟ้านะครับ เรียกเพื่อให้ไม้ทรงนี้มีชื่อเรียกนะครับ โครงสร้างเป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มานะ อันนี้ไม้จากท้องไร่ท้องนาเป็นทรงนี้มาเลยนะครับ แต่ไม่มีฟอร์มนะมีแต่ลำต้นขึ้นมาส่วนที่เห็นฟอร์มเนี่ยเป็นการ แต่งเติมที่หลังนะครับตัดต้น จึงมาใหม่นะแล้วก็ทำเป็น เป็นป่านะครับแต่ว่ามันลอยอยู่บนอากาศนะ ต้นนี้มีความพิเศษตรงที่มีเรียกว่าเท้าแขนนะครับ เท้าแขนยื่นออกมาเนี่ยก็เลย มีลำขึ้นด้วยนะฮะก็เลยสามารถจัดเป็นป่าได้นะครับปกติป่าเราจะจะเรียบพื้นนะฮะ นั่งบนดินนะครับแต่ต้นนี้เนี่ยมันลอยในอากาศ เราก็เลยตั้งชื่อว่าทรงนี้ว่าเป็นไม้ ป่าลอยฟ้านะครับเป็นต้นตะโกนะเป็นต้นตะโกนะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานหมุนให้ดูนะขาวเป็นหมุนอ่ะ
ครับ
ขาวหมุน
หมุนต้นตะโกหน่อย
หมุนกับอ๋อหมุน
ก็บอนไซไม่จำกัดรูปทรงอะดูมันชนผนังไหม
ชนชนชน
มันจับมา ทำสร้างบอนไซไม่จำกัดรูปทรงนะครับ ท่านสามารถ ทำได้รูปทรงแบบอิสระนะ เราเอาเจ้าโครงสร้าง ของสิ่งที่ธรรมชาติให้มานะครับ มาต่อเติมเข้าไปนะหารูปทรงที่เข้ากับเขาได้เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับทำจับ ครับโอเค ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างเยอะขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปก็รอเรื่อง รายละเอียดสิ่งรายละเอียด มากกว่านี้นะครับเราก็จะได้ฟอร์มใบที่สมบูรณ์นะ บอนไซเป็นไปได้ทุกรูปทรงนะครับ เรา ต้องเอากิ่งโครงธรรมชาติให้มานะตัดทดระยะ วางตำแหน่งให้ดีนะครับสำหรับการวางตำแหน่ง กิ่งเมตต่างๆเนี่ยแล้วก็ไม้แบบนี้ไม่ควรจะทำพุ่มให้ติดกันนะต้องทำให้เรียกว่าเห็นลำชัดๆนะครับว่าเป็นยอดใครยอดเขาประมาณนั้นนะ ไม่ต้องทำหัวคลุมนะเอาให้เห็นยอดยอดไม้เลยนะครับเพราะว่าลำต้นห่างอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับมะขาม คงดัดไม่นานนะครับคงดัดไม่นาน
ยกมาถือพี่จิดัด ถือกล่องพี่จิดัด
นายกมาถ่าย ครับแล้วทีมงานดัดนะครับตรวจความเรียบร้อยครั้งนะครับ ครับการดัดไม้เราก็พยายามทำพุ่มให้เข้าสมกับลำนะครับ เวลาท่านดัดไม้เนี่ยถ้าไม่ดูดู ลำใหญ่นะให้ดูภาพรวมเฉพาะ ยอดอย่างเงี้ยทำให้มันเข้ากันก็พอนะครับ แต่ว่าพอไม้เนี่ย มันอย่างละอย่างน้อยเวลามันประกอบกันแล้วมันจะพอดีนะครับรูปทรงก็จะกระชับพอดี และมะขามเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับถ้ามีกิ่งนี้แล้วนะ ต้องพยายามทดให้สั้นๆก่อนนะครับอย่าเอายาวนะ เพราะถ้ามันยาวเนี่ยเวลามันมันมันโตขึ้นมานะครับมันจะยาวเป็นเท่าตัวเลยนะ น้ำมะขามเราต้องพยายามทำฟอร์มให้กระชับไว้ก่อน
คุณบราโวซินจาวนะคะ Good afternoon ค่ะ ขานเอิญนะคะ คุณคณิตสวัสดีครับ ท่านนายกและทีมงาน ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะ คุณยังไง
คุณพัชชัยวัฒน์ พัชชัยวัฒน์
พัชชัยวัฒน์ คุณพัชชัยวัฒน์ สวัสดีท่านนายกอหลอและทีมงานทุกท่านครับ
ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ
ต่อมานี่ดิ
ค่ะ วีระศักดิ์
คุณวีรศักดิ์สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานครับ คุณปา
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ย
คุณพินิจ
คุณพินิจสวัสดีครับคุณปาคนงาม พี่บ่าว หวัดดีงามงามทุกทุกท่านครับผม คุณปาต้นใหญ่สวยงามมากค่ะ คุณปาสวัสดีค่ะคุณยัง
ใช่
แปลมาให้นะ
คุณฮานาฟี
ฮานาฟีสวัสดีครับท่านนายกอหลอดและทีมงานครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณโสเมืองเกินสวัสดีครับท่านนายกอหลอดและทีมงาน บางกอกบอนไซทุกท่านครับผมคุณโสเมืองเกินให้ใจไปเลยขอบคุณนะคะ
ที่ที่
คุณปาสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณเอฟซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ
คุณยังนะ สอบถาม
เวลาท่านต่อกิ่งรายละเอียดต่างๆขอให้ท่านค่อยๆต่อมานะครับอย่าดึงยาวนะ
สัจ สัจพร
ถ้าท่านดึงยาวเนี่ยโดยเฉพาะมะขาม ไม้รูปทรงนี่นะครับเราต้องกระชับ กิ่งให้สั้นก่อนนะครับอย่าเอายาวนะถ้ายาวแล้วเดี๋ยวพอในสักระยะนี่มันจะเกินฟอร์มแล้ว นะครับต้องตัดลดให้สั้นนะการทำไม้ต้อง
ได้เอาขึ้นเลย อือฮึ
ช้าๆใจเย็นๆนะครับ อย่ารีบร้อนตัดม้วนเดียวจบนะให้เห็นฟอร์มเร็วๆนะครับสุดท้าย
เอาขึ้นเอาขาขึ้นเลยนะ
ขึ้นแนวเลย
เราเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งก็ต้องมาตัดใหม่นะ
เฮ็ดให้มันสั่น
ฟอร์มมันจะเกยกันเยอะนะครับ
ต้องเอาอันนี้ขึ้นนะ เป็นแบบใด เข้าใจแล้วเดี๋ยว
โอเค
ครับก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่อยู่ใกล้จังหวัดสงขลานะครับ
เป็นแบบไหนวะ
วันที่สิบเอ็ด
อืม ตาลายแล้ว <laughs> เอฟซี
ธันวาคมวันอาทิตย์นะครับ จะมีการจัด meeting นะบางกอกบอนไซสัญจรครั้งที่หนึ่งนะครับ
เอาลงโมเมนต์ติ
สถานที่นะ ตรงสวนคุณอ้อยนะครับ นะสวนคุณอ้อย ท่านสามารถเข้าไปร่วมงานได้นะครับ
คือบ่ขึ้นอีกแล้ว
เราต้องขอบคุณนะทาง
เพื่อน เอฟซีตาลาย
คุณอ้อยนะครับประธานชมรม บอนไซสงขลานะที่ ได้จัดสถานที่เตรียมไว้นะครับก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะโดยเฉพาะท่านที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงกับสงขลานะท่านสามารถนำไม้ท่านเนี่ยเข้าไปร่วมงานได้นะครับ แล้วก็มี master จาก อาจารย์จากประเทศ มาเลเซียนะฮะ มาสาธิตการทำให้พวกเราดูด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานบางกอกก็จะไปนะไปพบกันนะครับสำหรับท่านที่มีเวลานะ งานนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ เจ้าภาพการเลี้ยงนะก็พี่แบนนะก็เป็นท่านเป็นคนที่จะจัดหาเรื่องอาหารให้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่แบนมาณที่นี้ครับกับพี่อ้อยนะที่ ช่วยกันทำให้มัน
คุณยังก็ ยกมาหัน
การ บางกอกบอนไซ meeting ครั้งนี้ขึ้นมานะ
ที่ว่าถามมาหันไหม
คุณสัจพร
ครับ เป็นการสัญจรนะ เป็นครั้งแรกนะครับที่ บางกอกบอนไซได้มีโอกาสไป ร่วมงาน meeting นะครับ อันนี้ถ้าถ้าจะเกิดขึ้นไม่ได้นะถ้าทางชมรม ไม่ได้จัดสถานที่ให้เรานะครับต้องขอบคุณมาณที่นี้นะ
คุณสัจพรสอบถามครับ มะขามกิ่ง ตอนชำทรายได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
มะขามกิ่งตอนนะครับได้ครับ ก็ผสมดินไปหน่อยนะครับผสมดินไปนิดหนึ่งนะ
เป็นหยัง
เราไม่มี
ถ้าทรายถ้าเป็นทรายขี้เป็ดก็จะดีนะครับไม่ทราบรู้จักทรายขี้เป็ดไหม
โอ้ขี่อันนี้คอมเมนต์จ้ะ
ที่ มันจะมีคล้ายๆดินปนอยู่นะครับอันนั้นก็ทำดีฮะ
อันนี้ยังค่ะ
คุณพินิจ
คุณพินิจสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกท่าน สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะ คุณป่าบ่เนี่ย
อืม
โอ้ยอยากได้สวยๆมากค่ะ พี่บ่าวสวัสดีครับพี่สาว พี่สาว ฮะ พี่สาว สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ คุณชูเกียรติ สวัสดีครับท่านนายกอลอดทีมงานครับ
ครับสวัสดีเช่นกันนะครับผม
ตรง คุณจ๊อบสวัสดีท่านนายกทีมงานทุกๆท่านครับ
อย่าลืมนะครับวันที่ สิบธันวานะครับผม เชิญ พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมที่
พี่ตอบครับ
มีใจรักในศิลปะบอนไซไปร่วมงานที่สงขลานะครับ
อ่ะ เชิญท่านอ่ะ
เอาไม้ไปได้นะครับผม ไปแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม ก็จะมีมีตติ้งทำไม้นะครับ
เอา
นี่ยัง ครับ ก็เป็นมะขามนะครับผมอีกรูปทรงหนึ่งนะครับผม ที่ ขึ้นกิ่งลำ ครับก็ทำตามรูปทรงโครงสร้างของเขานะครับ ครับแต่ก่อนมาก็ หัวจะทึบๆแน่นๆนะครับผมท่านนายกก็มาเอาออก เป็นบางส่วนนะครับผมก็เอาเหลือ ไว้ที่เราต้องการนะครับผมครับก็แยกลำแยกยอดให้ ลักษณะเขาเข้ากันได้นะครับผมครับ ครับ
ก็ไม้อย่างนี้เราจะ ทำเป็นไม้หลายยอดนะถ้าเตี้ยนะแล้วก็ทำพุ่มคราวนี้ไม้อยู่ตรงกลางเนี่ยเราต้องทำพุ่มมันไม่น้อยครับอย่าให้เขาใหญ่มาถ้าใหญ่มาเนี่ยมันจะบังข้างหลังนะครับเวลาเรามองมิติไม้เนี่ยมันจะเห็นแต่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นเวลาการสร้างไม้รูปแบบใหม่เนี่ยเราจะเน้นเราเรียกว่าเน้นช่องอากาศนะคือเน้นความโปร่ง ของช่องต่างๆนะครับเพื่อเปิดให้เห็นด้านในนะครับ
เอาตุกเอาตุกกลม ไอ้ตัวหนาไม่ชัด
นะตัวนั้นไม่จะเอาเอานั่นมาปิดมา
ตัวหนา
เอาแผ่น ขอแผ่นหน่อยขอแผ่นหน่อย อ่าถือไว้ ครับอันนี้เป็นแถวหน้านะครับเป็นตัวหน้าเลยนะครับที่อยู่ หน้าสุดนะ เราก็ข้างหน้าเนี่ยเราต้องดัดมา โดยเฉพาะผู้นี่นะครับต้องดัดให้มาหากล้องเราเลยนะเป็นเหมือนกับตัวยูคว่ำนะครับ ดัดมาหาเราเลยนะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยต้องตัด ทำฟอร์มให้น้อยๆนะครับไม่ต้องใหญ่นะดึงออก ถ้าใหญ่แล้วจะบังหลังนะครับ
ตัวนี้
บัง
โอเค
อ่ะ
ข้างหลังได้อยู่
กำลังได้อยู่โอเคปล่อย
ครับข้างหลังได้ พ่อพ่อ
ครับก็ เดี๋ยวกล้องส่องให้ดูแต่ละมุมนะครับแล้วเราจะหมุนนะจะหมุนกล้องนะครับไอจะหมุนต้นไม้นะจะหมุนต้นไม้ให้ดูนะครับ ครับแล้วท่านสร้างบอนไซนะครับท่านต้องพยายามบิด บิดหมุนกิ่งนะครับดัดให้มันมีความเอี้ยว นะไม้ก็จะดูอ่อนช้อยนะครับ ในอดีตที่เราสร้างไม้มานะครับผมนี่ก็ เรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยปิดกิ่งกันนะคือเข้าลวดแล้วก็ดัดให้มันตรงๆนะเพียงแต่ยกเป็นชั้นกันนั่นเองนะครับ ก็สวยสวยงามนะครับไม้ในอดีตนะก็ตามยุคตามสมัยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ บอนไซก็เราก็ต้องพัฒนาขึ้นมานะครับเอาของเก่ามาต่อยอดใหม่นะ เอาสิ่งที่เรียนรู้ในอดีตเนี่ยมาประยุกต์ใช้กันนะครับแต่การดัด จากความเอี้ยวเนี่ยมันจะช่วยให้ไม้น่าดูมากขึ้นนะครับแล้ว เรา ไม่เน้นความแน่นของพุ่มไม้นะครับหมายถึง เอาใบเนี่ยคุมทั้งหมดเลยนะฮะ ไม้ต้องเปิดเห็นลำนะครับตอนนี้นี่มันมาซ้ายออกขวานะ อนาคตเนี่ยพอแตกมาจะดึงมังหน้านะครับจะดึงกิ่งมังหน้า นะดึงดึงเพื่อที่จะช่วยปิด มันจะมีพุ่มเหมือนกันนะครับมีพุ่มเหมือนกันแต่สิ่งที่ได้คือเห็น มันจะเห็นลำนะฮะจะเห็นตำแหน่งกิ่งได้ชัดเจนพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะหมุนมา
ลุงแบนสวัสดีครับท่านนายกครับ ลุงแบนสวัสดีครับออลอดสาวๆครับ
สวัสดีครับพี่แบนครับ
ตัวนี้อย่างคุณ สวัสดีครับ พี่มารุต คุณอเนกแก้วมณี สวัสดีครับท่านนายกทีมงานบางกอกบอนไซ พี่มนัสสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานฝีมือดีทุกคนครับว่าท่าน
สวัสดีครับคุณอเนกแก้วมณีนะ นายกภาคตะวันออกนะครับ
คุณก้าว มะขามหวานทำบอนไซ ดีไหมครับว่าท่าน
ต้องเรียนตรงๆนะครับไม่แนะนำนะ มะขามหวานความแข็งแรงสู้มะขามเปรี้ยวหรือพันธุ์เกษตรไม่ได้นะครับ
ครับ
ผมเลี้ยงอยู่นะมะขามหวานนะเลี้ยงแล้วทิ้งกิ่งบ่อยนะครับแนะนำให้ท่านจะเลี้ยงคือเลี้ยงมะขามเปรี้ยวนะ มะขามเปรี้ยวการตัดแต่งกิ่งต่างๆมันจะแตกได้ดีกว่านะครับ
ครับก็มะขามหวานก็ไม่ไม่ เลี้ยงได้นะครับผมแต่จะไม่ค่อนข้างที่จะสู้มะขาม เปรี้ยวไม่ได้นะครับผมครับมะขามเปรี้ยวจะดีกว่านะครับ พี่พี่เอียง บอนไซบ่นี่พี่บอลเอียง
ใช่ อืม
สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานมะขามใบ เป็นรา น้ำค้าง จะ จะมีผลยังไงบ้างและ
เนี่ย
จุดแก้ ปัญหายังไงครับ
ราน้ำค้าง
อะไรนะ
มะขามเป็นรามันค้าง
เป็นเชื้อรา
ครับแก้ไข
เอาละค้างให้ฉีดพ่นยาได้นะครับ
ครับ ครับคุณบราวเวอร์คุณบราโวบิวตี้ฟูล ลุงแบนสวยงามมากครับว่าท่านครับผมครับ ครับราน้ำค้างมะขามก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมก็ฉีดยา เชื้อรานะครับผมก็ ถ้าเขาชนหนาวเขาก็จะเป็นนะครับผมอากาศ เย็นๆนะครับผมก็ชอบใบร่วงนะครับผมมะขามครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่มีผลนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องฉีดยาเชื้อราหรือยาฆ่าแมลงได้นะครับผมครับป้องกันไว้นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ